อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดอะซันสื่อจากอังกฤษเปิด 5 เป้าหมายการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยไล่เลียงจากระดับความสำคัญจากน้อยสุดไปหามากสุด ฤดูกาลนี้ทีมของอเลกุน่าโซชาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนกลายขึ้นมาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากกำลังรั้งรองจ่าฝูง โดยมีแต้มตามอยู่ 10 คะแนน ขณะที่ยังเหลือการแข่งขันอีก 18 นัด อย่างไรก็ตามทีมชุดนี้ปีศาจแดงยังมีปัญหาอยู่หลายจุด โดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่พลาดเสียประตูให้กับคู่แข่งง่ายๆอยู่บ่อยครั้ง ทำให้พวกเขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะในตำแหน่งกองหลังซะเป็นส่วนใหญ่ และนี่คือ 5 แข้งที่เดอะซันจัดลำดับแข้งที่เป็นเป้าหมายของปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเป็นแข้งแนวรับถึง 3 ราย และแนวรุกอีก 2 รายด้วยกัน อันดับ 5 ดาวิด อลาบา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีข่าวพัวพันในการคว้าตัวดาวิด อลาบาซูเปอร์สตาร์จากบาเยิร์นมิวนิกมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ปีศาจแดงจะหวนกลับไปล่าตัวอีกครั้ง อาลาบาเพิ่งจะออกมาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการ ว่าเตรียมยุติเส้นทางอาชีพ 13 ปีกับบาเยิร์นมิวนิกหลังจบฤดูกาลนี้ หลังเจ้าตัวตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งจะทำให้เขาย้ายออกจากทีมไปแบบไร้ค่าตัว และเจ้าตัวก็ยอมรับว่ายังไม่ได้ตกลงที่จะย้ายซบสโมสรใด ท่ามกลางกระแสข่าวกับหลายทีมชั้นนำในยุโรป แน่นอนการย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดง เขาจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาแนวรับได้อย่างดี โดยเฉพาะการมายืนในตำแหน่งเซนเตอร์ เนื่องจากในตำแหน่งแบ็กซ้ายและมิดฟิลด์แมนยูมีขุมกำลังที่เพียงพออยู่แล้ว แต่ก็สามารถสลับมายืนได้ในยามคับขัน โดยจะมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งจะมีสไตล์ที่แตกต่างจากวิกตอร์เดเดเลฟ เพราะเจ้าตัวเป็นแข้งถนัดซ้าย และมีความคล่องตัวสูง รวมถึงสามารถออกบอลจากแนวรับได้ดีอีกด้วย อันดับ 4 เจดอน ซานโช มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษเป็นหนึ่งในเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดมานานแล้ว แต่ก็ต้องล้มเหลวไม่เป็นท่าในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากปีศาจแดงไม่ได้ยื่นข้อเสนอตามที่เสือเหลืองตั้งราคาเอาไว้ ก่อนที่ท้ายที่สุดนักเตะจะตกลงขยายสัญญาอยู่กับต้นสังกัดไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2022 แต่อย่างไรก็ตามแม้ดาวเตะวัย 20 ปีจะต่อสัญญาใหม่กับดอร์ทมุนด์ไปแล้วก็ตามที แต่เชื่อว่าหากแมนยูไนเต็ดยังสนใจจริงจังและสามารถตกลงค่าตัวกับทีมดังจากเยอรมันได้ แฟนผีก็อาจจะได้เห็นซานโชย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้สักที และน่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะช่วยมาเติมเต็มในตำแหน่งปีกขวาของทีมที่กำลังขาดแคลนอยู่ในขณะนี้ อันดับ 3 ราฟาเอล วาราน ปะการังทีมชาติฝรั่งเศสเคยตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดมานานแล้ว แต่จนแล้วจนรอดนักเตะก็ยังคงอยู่กับทีมต่อไป โดยยังคงเป็นกำลังหลักจับคู่กับเซอร์คิโอ รามอสในยุคของเซราดินซีดาน อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้มีกระแสข่าวว่าปีศาจแดงพร้อมจะหวนลากตัวอีกครั้ง หลังจากนักเตะเหลือสัญญาในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวอีกแค่ 17 เดือน และยังไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป เนื่องจากมีรายงานว่านักเตะอิ่มตัวกับราชันชุดขาว และต้องการออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่ หลังจากช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย ทั้งการคว้าแชมป์ลาลิก้าและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แน่นอนด้วยประสบการณ์อันโชกโชนของเขา ทำให้เป็นอีกหนึ่งแข้งที่เหมาะในการมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง และที่สำคัญนักเตะมีค่าตัวไม่ได้สูงจนเกินไป หลังจากที่คาดกันว่ามาดริดพร้อมปล่อยในราคา 44 ล้านปอนด์ อันดับ 2 ชูลส์ กุนเด้ ปะการังชาวฝรั่งเศสสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นกับเซบีย่าตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว พร้อมกับถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นเซนเตอร์ที่ดีที่สุดในลาลิก้าฤดูกาลนี้ โดยเจ้าตัวเป็นกองหลังที่มีความเร็ว และสามารถพาบอลขึ้นหน้า นอกจากนั้นด้วยวัยขนาดนี้ทำให้ยังสามารถพัฒนาฝีเท้าขึ้นได้อีก ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าโอเลกุน่าโซชาล็อกเป้ากุนเด้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งไปแล้ว หลังประทับใจกับฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ที่เซบีย่าคว้าแชมป์ยูโรปาลีก โดยเอาชนะแมนยูไนเต็ดได้ในรอบรองชนะเลิศ ขณะที่วูดเวิร์ดก็พร้อมทำความต้องการของโซชา แต่ก็บอกกับโซชาไปว่าก่อนจะซื้อกุนเด้มาร่วมทีม ก็ต้องปล่อยนักเตะอย่างฟิลโจน มาคอสโรโฮ และเซอร์คิโอโรเมโรออกไปให้ได้เสียก่อน อย่างไรก็ตามดีลนี้ปีศาจแดงอาจจำเป็นจะต้องจ่ายหนักกว่าดีลอื่น เพราะเซบีย่าตั้งค่าหัวเอาไว้ที่ 60 ล้านปอนด์เลยทีเดียว อันดับ 1 เออร์ลิง บอลฮาแลนด์ อันดับ 1 คงต้องยกให้ดาวยิงฟอร์มแรงชาวนอร์เวย์รายนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่รับคำชมอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่เขาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเรดบูลซาบวก ตามมาด้วยเสือเหลืองในปัจจุบัน และตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมชั้นนำในยุโรป หนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากจะมองนักเตะในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของแมนยูในตอนนี้นั้น อองโตนี่มาซิยาลที่มักจะถูกดันขึ้นไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเป็นส่วนใหญ่ ก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอ จนถูกวิจารณ์อย่างหนัก ขณะที่เอดิสันคาวานี่ที่กำลังจะมีอายุครบ 33 ปีในปีหน้า ซึ่งก็อยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพ ทำให้เป็นอีกหนึ่งจุดที่แมนยูจำเป็นจะต้องเสริมทัพ ซึ่งไม่มีใครที่เหมาะสมไปกว่าฮาแลนด์อีกแล้ว เดอะซันสื่อจากอังกฤษคาดการไลน์อัพในฝันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากได้ 5 สตาร์ดังมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นำโดยเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์กองหน้าจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ฤดูกาลนี้ทีมของโอเลกุน่าโซชาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนขึ้นกลายมาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากกำลังรั้งรองจ่าฝูงโดยมีแต้มตามอยู่ 10 แต้ม ขณะที่ยังเหลือการแข่งขันอีก 18 นัด อย่างไรก็ตามทีมชุดนี้ปีศาจแดงยังเจอปัญหาอยู่หลายจุดโดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์ที่พลาดเสียประตูให้กับคู่แข่งง่ายๆอยู่บ่อยครั้ง ทำให้พวกเขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะในตำแหน่งกองหลังซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นดาวิด อลาบาแบ็กซ้ายจากบาเยิร์นมิวนิก ลาฟาเอล วารานปะกันหลังจากเรอัลมาดริดและชุนสกุนเด้เซนเตอร์ดาวรุ่งจากเซบีย่า ขณะที่แนวรุกนั้นเจดอนซานโชมิดฟิลด์จากดอร์ทมุนด์และเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงมากที่สุดหากแมนยูได้ตัวมาร่วมทีมนี่คือหน้าตาแผนการเล่นตามคาดการณ์ของเดอะซันสื่อจากอังกฤษ ผู้รักษาประตูยังเป็นดาวิด เดเคอาลงเฝ้าเสาขณะที่แผงแบ็กโฟร์มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดไล่มาตั้งแต่แบ็กซ้ายดาวิด อาลาบาส่วนคู่เซนเตอร์นั้นจะมีชูนสกุนเด้แนวรับดาวรุ่งจากเซบีย่ามาจับคู่กับราฟาเอล วาราน กองหลังจากเรอัลมาดริด ส่วนแบ็กขวายังคงเป็นอารอนวานบิสซาก้าตามเดิม ขยับมาที่แผงมิดฟิลด์เฟร็ดยังยืนจับคู่กับสกอตต์แม็กโทมิเน่ขณะที่แนวรุกนั้นมีบูโน่ เฟร์นันด์รับบทบาทเป็นเพลย์เมเกอร์ โดยริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นมาคาร์ แรชฟอร์ดฝั่งขวาเป็นเจดอนซานโช คอยทำเกมสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ มิโนไลโอล่าเอเย่นของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์วันเดอร์คิดทีมชาตินอร์เวย์สังกัดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชี้ว่ามีเพียง 4 สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นที่มีศักยภาพมากพอที่จะซื้อตัวไปร่วมทัพได้ พร้อมกับเปรียบเทียบว่ากองหน้าวัย 20 ปีมีสถานภาพเทียบเท่ากับลูอิส แฮมิลตันในวงการฟอร์มูล่าวัน ก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น2สโมสรที่เคยตกเป็นข่าวกับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์หนาหูเมื่อครั้งที่เจ้าตัวยังค้าแข้งอยู่กับเรดบูลซาลซ์บวร์กก่อนที่เสือเหลืองจะปาดหน้าคว้าลายเซ็นของเจ้าตัวไปครองเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมา เห็นได้ชัดว่าทุกคนจับตาเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ในฐานะดาวรุ่งผู้มีศักยภาพและจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคต เพราะสิ่งที่เขาทำได้ในอายุเพียงแค่นี้นั้นหาตัวจับได้ยาก ไลโอล่ากล่าวให้สัมภาษณ์ผ่าน BBC โดยเขาจะกลายเป็นสตาร์ในโลกฟุตบอลในอีกทศวรรษต่อไป เพราะแข่งดังในยุคนี้อย่างสลาตันอิบราฮิโมวิช คริสเตียโนโรนัลโด และลีโอเนลเมสซี่กำลังโรยรา ทุกคนกำลังตั้งคำถามว่าแข้งเหล่านี้จะเล่นด้วยกันอีกนานแค่ไหน และกำลังมองหาดาวดังรายต่อไป ผมให้เต็มที่ว่ามีเพียง 10 สโมสรเท่านั้นที่สามารถยื่นข้อเสนอในระดับที่คุณจะสามารถคว้าตัวเขาร่วมทัพได้ และเขาต้องมีศักยภาพในทีมพอๆกับดอร์ทมุนด์โดย 4 ทีมนั้นอยู่ในพรีเมียร์ลีก ผมไม่คิดว่าจะมีผู้อำนวยการฟุตบอลหรือเทรนเนอร์คนไหนในโลกที่กล้าพูดว่าเขาไม่สนใจในตัวเขา มันเหมือนกับคนในวงการฟุตบอล วงการฟอร์มูล่าวันที่ไม่มีใครไม่สนใจลูอิสแฮมิลตัน